จะคิดกับการเห็นเนี่ยมันไม่เหมือนกันถูกไหม
คือ
สิ่งที่สิ่งที่หน่วยพูดก็คือต้องปฏิบัติ
คือการที่เราไปเรียนรู้แต่เรา
การอ่านหนังสือกับการปฏิบัติมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
คือ การ คืองี้การที่เรารู้คำว่าความหมายของคำว่าอนัตตาจากการเรียนหนังสือเนี่ยมันมันเป็นการจำโดยใช้สมองจำ แต่ถ้าเรามาปฏิบัติจน
อืมเราจะบอกว่าหน่วยไม่ต้องใช้สมอง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คือคือผมไม่ได้ว่าท่านแต่ผมว่าที่เปรียบเทียบให้ฟังพอพอพอเราอ่านปั๊บมันผ่านตาผ่านตาเสร็จปั๊บมันถูกบันทึกลงสมองแต่ถ้าการเรามาวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยมันถูกฝังลงในจิต
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ มัน
คือมันจะเป็นอัตโนมัติถ้าเราพิจารณาบ่อยๆคือการฝังลงในจิตคือเวลาอ่ะยังมีถ้าท่านฟังคิริมานาสูตรเนี่ยการตกนรกและขึ้นสวรรค์จะเอาตัวไปไม่ได้สมองคือส่วนหนึ่งของร่างกายสังขารคือตัว
มันจิต
เอาแต่จิตไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะฝังไปในจิตติดตัวเราไปเนี่ยคือ บุญที่เกิดจากการวิปัสสนากรรมฐานนี่ไง เราถึงต้องวิปัสสนากรรมฐานให้มันเกิดบุญ
ใจผมเข้าใจ
ความรู้มันต้องเกิดจากการวิปัสสนากรรมฐานเพราะว่าเราพิจารณาถ่องแท้แล้วว่าโอเคถ้าเราไปบางคนน่ะไปอ่านตามตำราว่าเอ้ยร่างกายมันเน่าเปื่อยก็อ่านไปก็จบ
เข้าใจ อืม เข้าใจเข้าใจ
แต่ว่าก็ยังมายึดอยู่ดีแต่ถ้าเราวิปัสสนากรรมฐานจนเห็นถ่องแท้ความไม่จริงแบบนี้
นั่นน่ะดิ แล้วแล้วหน่วยคิดว่า หน่วยคิดว่าการการทำการยึดครูบาอาจารย์ของหน่วยการยึดน้องไนท์เนี่ยเป็นการยึดถืออย่างหนึ่งไหม
ไม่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 ได้ยึดถือบุคคลแต่ยึดถือในหลัก
ไม่ยึดถือบุคคล
ที่น้องไม้มาอธิบาย
สภาวะสภาวะของน้องไนท์ของครูบาอาจารย์ไนท์อ่าสภาวะธรรม
สภาวะธรรมครับ สภาวะธรรมครับใช่ครับ
การยึดในสภาวะธรรมของอาจารย์น้องไนท์เป็นการยึดถืออย่างหนึ่งไหม
มันมันมันก็ถึงถึงท่านบอกไงว่าถ้าเรายึดถือในสิ่งที่ถูกที่ควรแล้วสามารถทำให้เรายกระดับจิตได้เนี่ย มันไม่ได้ผิดอะไร แต่ถ้าเราไปยึดถือในเอาสมมติว่าเราไปยึดถือในวัดปฏิบัติของของเอ่อสมมติว่าเออตอนเย็นเนี่ย
ก็คือเป็นการยึด
รุ่นพี่สอนว่าต้องสังสรรค์ต้องกินเหล้านะอันนี้คือการไปยึดถือคำสอนของรุ่นพี่เนี่ยถ้ายึดถือแบบนี้คือมันไม่พ้นทุกข์
อ่าอันนี้ไม่ ไม่เราเรา เราไม่เอาอย่างนั้นเราไม่เอานั่นมันนั่นเปรียบเทียบแบบสุดโต่งไปเราเอาแบบหลักหลักธรรมะก่อน
เอาเปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดไง
การมีครูบาอาจารย์อ่ะไม่ใช่อันนั้นอันนั้นมันมันตรงข้ามไปไงคือเราเอาแค่แบบที่มันละเอียดแบบแบบครูบาอาจารย์ที่เขาสอนธรรมะเนี่ย
อ่าอันนี้คือ
ในประเทศไทยเนี่ย
คือท่านต้องไปฟังเนี่ยพาหุงพาหุงบทบทที่พระพุทธเจ้าอ่าอาจารย์ยอดจะมีที่ ที่พระพุทธเจ้าที่ที่ยักษ์ยักษ์อะไรนะยักษ์เอ่อ
ยักเอ่อยะคาราคีรี
อ่าที่ที่ถามพระพุทธเจ้าแปดข้อ
ผมมั่วผมมั่วฮาราคีรีมันญี่ปุ่น
แล้วมันมันมันมีข้อหนึ่งที่ ที่ที่ถามพระพุทธเจ้าว่าถ้าเราจะสำเร็จ เอ่อสำเร็จวิชาอะไรสักอย่างเนี้ยพระพุทธเจ้าก็ตอบว่าต้องมีครูบาอาจารย์หมายความว่าคือเราเราเนี่ยต้องมีครูบาอาจารย์ที่นี้การที่เลือกครูบาอาจารย์หรืออะไรก็ตามแต่มันก็อยู่ที่บุญสัมพันธ์กันอีกมันอยู่ที่บุญและบาปด้วยนะ
คือ คือหน่วยหนึ่งอ่าผมสรุปงี้ถูกไหม
ผมก็ไม่รู้หรอกว่า อ่า
ข้อที่หนึ่งเอ่ออาจารย์น้องไนท์เนี่ยเป็นผู้ที่สอนธรรมและถูกจริตกับหน่วย
อ่าเอาเป็นว่าถูกจริตกับผมแล้วก็ญาติธรรมคนอื่นเอาอย่างนี้แล้วกัน
สอง อ่า หน่วยหน่วยและญาติธรรมอื่นๆไม่ได้ยึดแค่กายสังขารท่านเป็นเด็กแต่ว่าศึกษาจากสภาวะธรรมที่ท่านสอนถูกไหมหน่วย
ถูกครับถูกต้องครับ
อ่านี่ถูกต้องนะอันที่สามเนี่ยท่านสอนให้เห็นว่าหลักธรรมทั้งหลายเนี่ยต้องปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นคำเรียกอะไรก็แล้วแต่เราไม่ควรยึดติดกับคำเรียกนั้น
ก็ก็ก็คือไม่ไม่
ตูมเซิมอะไรนี่ก็เป็นแค่เป็นแค่วิธีการหนึ่ง
นี่นี่เดี๋ยวผมขยายนิดนึง คือไม่ใช่ว่ามีคนยึดติดแต่ว่าคือเราต้องเรียนรู้จากหลักธรรมก่อนในเบื้องต้นเราต้องมีหลักก่อนแหละแต่ว่าไม่ใช่เรียนรู้แล้วเราไม่ปฏิบัติ
อ่าเชิญ
เมื่อเรียนรู้เราเราเราเรียนรู้แล้วบางทีเราเห็นตัวอักษรเนี่ยเรายังไม่ได้เข้าใจนะเราถึงต้องมีครูบาอาจารย์ในการถามเลย
เข้าใจเข้าใจ
ว่าเมื่อเราเห็นตัวอักษรที่ตัวหนังสือข้อธรรมะเนี่ยเราควรปฏิบัติยังไง
เอางี้ เอางี้ ขอขอความรู้หน่วยนิดหนึ่งตอนนี้หน่วยถึงขั้นไหนแล้วโสดาบันได้ยังหรือว่าอันนี้ถามจริงๆไม่กวนตีนอยากรู้จริงๆผมผมจะได้ผมผมจะได้ไม่ลบหลู่ไง
คือคือผมปฏิบัติไปเรื่อย ผมไม่ ผมไม่รู้ว่าผมถึงขั้นไหนหรอกผมไม่รู้
ไม่ใช่หน่วยครูบาอาจารย์น่ะส่วนใหญ่ท่านจะต้องมีภาวะในการอยากรู้สภาวะจิตของศิษย์ไง
คือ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 ตรงนี้โดยส่วนใหญ่ผู้ปฏิบัติเขาไม่เอามาคุยเขาไม่เอามาคุยกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
หรอก
คือขั้นขั้นพื้นฐานเนี่ยไม่เป็นไรโสดาบงสาบันเนี่ยคุยกันได้แต่ถ้าไปถึงอรหันต์อรหันต์เนี่ยไม่ได้แล้ว
คือ ไม่ไม่ผมผมก็คือว่าผมเอาเป็นว่าผม ผม ผมมีกำลังใจแล้วก็ผมเอ่อมีแรงจูงใจในการที่จะปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆแล้วกัน
แล้วท่านสอนไหมว่าโสดาบันในมุมของท่านเนี่ยท่านต้องหน่วยต้องละอะไรบ้าง
อ่าคือคือคือเงี้ยเคยเคยเคยบอกผมเคยถามนะว่าโสดาโสดาบันอ่ามันจะมีสกิทาคา
โสดาบันนะ
โสโสดาสกิทาคาอนาคาและก็อรหันต์เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงผมเคยถามนะแต่ผมไม่ได้หมายความว่าผมจะถึงขั้นไหนนะคือโสดาบันเนี่ย
อ่าท่านตอบว่าไงท่านตอบว่าไง เข้าใจเข้าใจ
คือถึงขั้นโสดาบันก็หมายความว่า ใช้สติ ในการ คือจะเน้นในเรื่องอารมณ์เลยใช้สติในการตัดอารมณ์
ใช้
ไม่ได้ใช้ปัญญา
ตัดเชือก
สติคืออะไรคือมันเกิดแล้วเราระงับยับยั้งได้คือให้มันเกิดก่อน
ไม่ตัดเชือก อ่า แล้วแล้วหน่วยเคยอ่านไหมว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนยังไงโสดาบันเนี่ยท่านสอนให้ละอะไรบ้าง
เหมือนกันแต่ว่าพอพอจะทะเลาะกันปั๊บ คือคือตามตำรานี่ผมผม
นี่นี่หน่วย คือหน่วยไม่เอาตำราเลยใช่ไหม
ตำราตำราพระไตรปิฎกหรือเปล่าอะคะที่ที่ที่ดูอะ
คือหน่วยไม่เป็นไรคือหน่วยหน่วยไม่เอาตำราหน่วยเอาสภาวะธรรมที่หน่วยกับครูบาอาจารย์สอนมาไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ผม เอาเอาตำราเหมือนกันก็มีตำราเหมือนกันแต่ว่าไอ้ความหมายที่มันเป๊ะๆตามตำราเนี่ยคือผมไม่ได้อ่านตำรามากแต่อันนี้เมื่อเมื่อที่ท่านถามผมว่า
ยกตัวอย่าง เอา
ผมเคยถามครูบาอาจารย์ไหมหรือว่าเคยถามน้องไนท์ไหมอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า ท่านมีสอบอารมณ์ไหมสอบอารมณ์แบบดู
คือให้
เออว่าสอนมาเอ๊ะหน่วยปฏิบัติมาเนี่ยแบบ
แต่ ความหมายตาม มีมี มีมีมีแต่การสอบอารมณ์ก็จะไม่ได้บอกเออวันนี้สอบอารมณ์นะไม่ใช่
แล้วแล้วหน่วยคิดว่ามันมันดูดูส อ่าเข้าใจถ้าอาจจะมาแบบฉับพลันไม่ไม่ตั้งตัวแล้วนี่มัน
เนี่ยสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตรงเนี้ย
มันย้อนแย้งกันไหมหน่วยที่ว่าถ้าเป็นหลักกฎหมายหน่วยบอกให้ยึดตามตำราแบบมาตราห้าสิบเก้าแต่พอเป็นหลักธรรมะเนี่ยหน่วยบอกไม่ต้องยึดตามตำราให้ยึดตามสภาวะอาจารย์
นะ สถาน เราก็
มันย้อนแย้งกันไหมหน่วย
ไม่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  คือไม่ใช่ว่ามันยึดตามตำราคือหลักอย่างเช่นอริยสัจสี่เนี่ยก็ต้องยึดตามหลักคำสอนอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
นะแต่ในในใน
ยึดคำสอนอ่า
เมื่ออธิบายความมาเป็นความหมาย ความหมายที่ว่าจะตรงเป๊ะตามตำราเนี่ยคือเมื่อเมื่อผมไม่ได้ท่องตำรามาผมจึง ไม่สามารถตอบที่มันความหมายที่มัน
อ๋อ หน่วยรู้สึกว่า
นั้นความ
รู้สึกว่าการท่องตำราเป๊ะๆแล้วยึดตามนั้นเนี่ย
สอนนะสอนมาก็ไม่ได้ตรงแบบนั้น
อ่าเป็นการยึดถือแบบหนึ่งซึ่งมันไม่ควรเป็นใช่ไหม
ถูก
ใช่ไหมผมผมเข้าใจอย่างนี้ถูกไหมคือการที่หน่วยมองว่าการคนที่ยึดถือตามตำราเป๊ะๆเนี่ยแต่แต่เอาปฏิบัติด้วยไม่ปฏิบัติก็ไม่รู้แต่ว่ายึดตามตำราเป๊ะๆเนี่ยเป็นความยึดถือยึดมั่นถือมั่นอย่างหนึ่งซึ่งมันไม่ควรเป็นใช่ไหม
คือมัน มัน ถ้าตำราถูก มัน มันต้องดูอีกทีว่าตำราน่ะต้องควรเป๊ะไหมในในเรื่องนั้นนะอย่างอย่างเช่นหลักเนี่ยต้องเป๊ะ
เอาอ่ะอย่างข้อกฎหมายควรเป๊ะไหมอย่างที่หน่วยยกตลอดอะว่า
อย่างเช่นหลักนี้ต้องเป๊ะเอางี้เอางี้งี้
เพราะว่าใช่ไหมครับอ่าเชิญเชิญ
คือถ้าหลักศีลหลักทานเนี่ย หลักทานหลักศีลเนี่ยต้องเป๊ะ แต่ในในความหมายในวิธีการในการอธิบายเนี่ยเอานี่ขยายความได้
อ่าต้องเป๊ะ
แล้วแต่แล้วแล้วความเข้าใจของแต่ละบุคคล
อ่าอ่าแล้วแต่แล้วแต่ครูบาอาจารย์แล้วแต่วิธีการไม่ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
อย่างเช่นศีลห้าเนี่ยคุณก็บอกว่าเอ้ยศีลห้าเนี่ยตามตำรามัน เราไม่ต้องไปเป๊ะตามนั้นหรอก อันนี้อันนี้ไม่ใช่แล้วนะแต่ว่าวิธีการในการที่คุณจะเข้าสู่การปฏิบัติแบบนั้นน่ะอันนี้อันนี้ขยายได้
ใช่ ทีนี้ทีนี้ ความหมายที่ผมอยากถามเนี่ยไฮไลท์อยู่ตรงนี้หน่วยผมถามสั้นๆอีกไม่นานผมไปแล้ว ใครจะเป็นคนชี้ว่าตอนไหนเนี่ยควรจะเป๊ะไม่เป๊ะเนี่ยใครเป็นคนชี้อ่ะ
เอออย่างนี้ในในหลักเอ่อในในหลักการปฏิบัติเนี่ยนะ ต้องมาดูว่า
อืม
ต้องมาดูว่าข้อไหนหรือยังไงอะไรยังไงแต่ถ้าเป็นหลักธรรมคำสอนที่เป็นเอาที่เป็นหลักธรรมคำสอนเนี่ยนะที่เป็นหลักเนี่ยคืออันนี้คือต้องต้องตามหลักอย่างเช่นหลักใหญ่นะที่ผมว่าเนี่ยคือ
นั่นน่ะสิ อืม ต้องตามหลักใช่ไหมเออต้องตามหลักใช่ใช่ต้องตามหลัก
อ่า ถ้าหลักใหญ่เนี่ยคือละชั่วทั้งหมดทำดีทั้งปวงชำระจิตให้ขาวรอบอันนี้ต้อง
อ่าอ่าอ่า
ต้องนี้เลยต้องหลักนี้เลยแต่เมื่อขยายออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีย่อยๆว่าวิธีการที่จะเข้าไปสู่ตรงนั้นได้มันต้องมีวิธีการตั้งเยอะแยะ ในการที่จะละชั่วทั้งหมดคือคุณอาจจะไปบวชก็ได้ใช่ไหมวิธีการเนี่ยหมายว่าการที่คุณจะละชั่วได้เนี่ยบางคนอยู่บ้านมันละไม่ได้ไงไหนจะเพื่อนไหนจะฝูงไหนจะงานการอะไรก็เลยก็เลยใช้กุศโลบายในการเข้าไปบวชเลยเพื่อเราจะละทั้งโลกอันนี้ก็คือก็คือจะไปมันก็ไม่ขัดกับหลักใหญ่ไงก็หมายว่าการที่
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่าอ่าอ่า อ่า ทีนี้ทีนี้อ่าเข้าใจหลักหลักการเนี่ยเราเราเราเห็นตรงกันนะว่าไม่ขัดหลักใหญ่เนาะหลักการย่อยวิธีการแตกต่างกันได้ไม่เป็นไรแต่เป้าหมายล่ะทีนี้เป้าหมายเพราะว่าในทางปฏิบัติเนี่ยมันต้องเห็นผลลัพธ์เนาะทีนี้เอ่อครูบาอาจารย์หน่วยเนี่ย สอนเรื่องผลลัพธ์ของขั้นตอนอย่างที่ผมถามเรื่องโสดาบันเนี่ยเพราะมันเป็นตัวชี้วัดเพราะสิ่งที่ที่ฟังมาทั้งการกินกาแฟตัดเชือกกันอะไรเงี้ย
เรื่องอารมณ์ เรื่องอารมณ์เรื่องอารมณ์
มันเป็นเรื่องพื้นฐานนะผมอยากได้
เรื่องอารมณ์ เรื่องอารมณ์
advance นะ advance ว่า เรื่องการบรรลุโสดาบันนะซึ่งผมเองก็พูดไม่อายว่าผมก็ก็ก็ประสงค์ที่จะบรรลุนะในชาตินี้แต่ว่าได้มากน้อยแค่ไหนเรื่องอารมณ์อย่างเดียวเลยหน่อย
เรื่องเรื่องอารมณ์ครับ เรื่องอารมณ์เป็นหลักเลยเรื่องอารมณ์ครับ
อืม
อารมณ์เลย
อารมณ์อย่างเดียว
สถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้นะเป็นเป็นสถานการณ์ที่ทดสอบอารมณ์ได้ดีที่สุดเลยที่เป็นอยู่เรื่องเรื่องอะไรเนี่ยที่เถียงกันมีขึ้นศาลเช้าบ่ายไปโรงพักเนี่ย
อ่าใช่
ทดสอบอารมณ์ได้อย่างดีเลย ใครจะหลุดใครจะ
นี่นี่คือ อ่าใช่แล้วแล้วแล้วหน่วยคิดว่าการฝึกแบบเนี้ยการทำตัวแบบหน่วยแบบที่เป็นเนี้ยมันเป็นการตัดอารมณ์ไหมนะ
ไม่ไม่คือไม่เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้แต่ด้วยสถานการณ์มันต้องไปแบบนี้
จากหน่วยอ่ะ ครูบาอาจารย์ ไม่ใช่ดิหน่วยฟัง
นะ
ถ้าคนเรายึดหลักแล้วเนี่ยสมมติปฏิบัติถึงแล้วอะหน่วยหลักหลักสำคัญอันหนึ่งนะถ้าปฏิบัติบรรลุถึงสมมติบรรลุถึงอนาคามีจะไม่จะไม่ย้อนกลับมาเป็นสกสกิทาคามีและโสดาบันถูกไหม หลักนี้เหมือนกันไหมหลักนี้เหมือนกันไหมสมมติว่าสมมติว่า A แล้วกันนาย
ฝ่ายกระทำ
A เพื่อเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ต้องกระทบใครนะนาย
ไม่ไม่
A บรรลุถึงอนาคามีนาย A จะไม่ย้อนกลับมาไม่ถดถอยมาเป็นสกสกิทาและโสดาบันถูกไหม
อุเบกขาต้องใช้ปัญญาด้วยครับไม่ใช่จะอุเบกขานั่งเฉยๆไม่ได้
เอาถูกเอาถูกไหม ไม่ใช่ถูกถูกไหมเอาหลักหลักนี้ก่อนถูกไหม
เราก็ต้องใช้ปัญญานะครับ
มัน
คือ
มีแต่จะต้องเพิ่ม
คือหลักเนี่ยคือหลักป้องกันตนเองก่อนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หน่วยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เป็นหลักป้องกันตนเอง
ไม่พี่พี่ทนวยฟังฟังคำถามพี่อี้ใหม่
ใช่ใช่ ไม่ใช่
อ่า
ผมถามหน่วยว่าถ้าผู้ผู้อาจารย์ใครก็แล้วแต่อาจารย์เอแล้วกันบรรลุธรรมขั้นโสขั้นเอ่ออนาคามีแล้วท่านจะไม่ย้อนกลับมาเป็นสกิทาคามีซึ่งอยู่ในขั้นที่อยู่ล่างกว่าและโสดาบันที่อยู่ล่างล่างสุดถูกไหมในอริยบุคคลทั้งสี่เนี่ย
อ่าถามใหม่เอาถามใหม่ คือความเห็นที่เป็นอื่นจากเนี้ยมีนะที่ครูบาอาจารย์ท่านที่ที่ไม่ได้เห็นในหลักนี้ด้วยตรงนี้ คือมันจะมีแบบ
ใครอะใครใคร
อ่ามันมันมีอยู่เยอะอยู่นะ อ่าอย่างเช่น
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอาหลักที่ที่อาจารย์อาจารย์ของท่านน่ะอาจารย์ของหน่วยสอนน่ะเอาหลักเนี้ย
อืมอืม
คือจะไม่ย้อนกลับมาแล้วถูกไหม
คืออยากฟังใน
อ่าก็ไม่ได้
นั้นอ่ะ
ก็ก็ไม่ได้หมายความว่ากลับมาไม่ได้ไง
เอาไม่ใช่ดีหมายความว่า
ไม่ไม่ได้มีข้อห้ามไง
ว่า
เอาก็ก็เนี่ยตอบไงอันนี้คือคือตอบไง
มันจะต้องมีไม่ใช่มันมีข้ออ้างแต่ว่าสภาวะธรรมเนี่ยมันจะไม่ย้อนกลับมาถูกไหม
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะกลับมาไม่ได้ไงด้วยหน้าที่
ไม่ใช่ผมไม่ได้กลับไม่ได้หมายความว่ากลับมาเกิดแต่หมายความว่าโดยสภาวะหืลักเหมือนเหมือนกับหน่วยเงี้ย
คือค อความหมายตามตำราผมก็บอกแล้วไงว่าความหมายตามตำราเนี่ยผมไม่ได้จบปทเก้า
เหมือนกับหน่วยเหมือน ใช่คือคือไม่ใช่อย่างนี้คืออย่างนี้อันนี้ไม่กวนตีนนะคือมันก็ขี่จักรยานได้เขาก็จะไม่สามารถแซงว่าขี่จักรยานไม่เป็นเมื่อเขาขึ้นขี่จักรยานหรือคนว่ายน้ำหรือคนที่เรียนกฎหมายมาเป็นทนายได้เขาก็จะไม่แซงไม่สามารถทำทำตัวเป็นคนปัญญาอ่อนไม่รู้กฎหมายได้
อืม ผมถามท่านอย่างนี้ ผมถามท่านอย่างนี้ว่า ในในสมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้าท่านลงมามาเกิดเป็นเป็นมนุษย์เนี่ย
เนี่ย
ถามว่านะเอาอันนี้ผมเอาก็ถามกลับไงว่าสสถานะตอนนั้นน่ะสภาวะธรรมตอนนั้นก่อนที่ท่านจะสำเร็จอรหันต์เป็นพระเจ้าเนี่ย สภาวะธรรมตอนนั้นท่านอยู่ขั้นไหนอ่ะผมถามเนี่ย
ก็ก็เป็นพระโพธิสัตว์นะครับ
อ่าอยู่ชั้นไหนล่ะ สกิโสดาบันสกิทาคาโสดาบันสกิทาคาหรืออนาคาล่ะ
ก็ไม่อาจจะเป็นโสดาบันก็ได้หรือสกิทาคามีก็ได้เพราะว่า สองสองชั้นนะครับที่ยังกลับมาเกิดได้คือโสดาบันกับสกิทานี่ความรู้ผมนะแต่ถ้าเป็นอนาคามีแล้วไม่กลับมาเกิดแล้วครับ
ว่า เออแล้วแล้วสกิทาคานี่ข้ามข้ามไปเป็นอรหันต์ได้เลยไหมล่ะ จะ
ไม่ได้ครับต้องเรียงลำดับอะครับต้องไต่ระดับเพราะว่าแต่ละขั้นเนี่ยจะมีจะมีสังโยชน์ที่ต้องละ
แล้วแล้วภพชาตินั้นนะพระพุทธเจ้าท่านสำเร็จอรหันต์เป็นพระพุทธเจ้านะ แล้วแล้วถ้า
อืมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้าไม่ใช่ได้ไงอ่ะ
ก่อนก่อนที่ท่านไม่ใช่คืองี้พอท่านเป็นสกิทาใช่ไหมท่านก็ต้องไปเกิดใหม่เป็นพระโพธิสัตว์ก่อนแล้วก็อาจจะต้องเอ่อบุญเก่าท่านอาจจะทำให้เกิดเป็นสกิทาแล้วท่านก่อนที่เป็นอรหันต์ท่านก็เป็นอนาคามีก่อนไงฮะ
เอาผมถามว่าเอ่อ คือพระ แล้วพระพุทธเจ้าท่านเสด็จสำเร็จอรหันต์ในในภพสมัยพุทธกาลในภพชาติที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะถูกไหมล่ะ
อ่าใช่แล้วไงฮะ
อ่ะ ก็ผมก็ไม่รู้ผมก็เลยถามท่านไงว่าก่อนที่ท่านจะสำเร็จอรหันต์น่ะท่านบรรลุธรรมขั้นไหนอ่ะ
ก็ก่อนที่ท่านจะเป็นอรหันต์ท่านเป็นอนาคามีแล้วก่อนในภพชาติก่อนที่ท่านจะเป็นพระเอ่อพระโพธิสัตว์เจ้าชายสิทธัตถะ
แล้วแล้วท่านบรรลุอรหันต์อันนี้คือเรา
ท่านอาจจะเป็นพระโสดาบันก็ได้หรือเป็นพระโพธิสัตว์ธรรมดาก็ได้ไม่มีใคร
คือตอนนี้ผมไม่ชี้นะแต่ว่าเราเราคุยกันเพื่อว่าเพื่อว่าเป็นเป็นข้อสังเกตแล้วถ้าฝากไว้ท่าน
ใช่ไง
ฝากไว้ให้ท่านได้คิด
ใช่ ไม่ใช่ไงหน่วยคือคือผมถึงถามไงว่าหลักศาสนาผมเนี่ยเขาสอนอย่างนี้
ที่ที่เราเถียงกันเนี่ยผมก็ถึงบอกไงว่าเมื่อเราเถียงกันไปกันมาแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆที่เราคุยกันเมื่อกี้มันจริงอยู่ในหมวดของความเชื่อไง
ไม่ใช่หน่วย
เราไม่ใช่ได้ยังไง
คือเป็นอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ ความเชื่อที่หน่วยพยายามพูดถึงเนี่ยมันมีลักษณะที่ว่า
คือศาสนามันเป็นเรื่องของความเชื่อ
ไม่ใช่หน่วยฟังผมก่อนนะ
แต่ว่าท่านไหนปฏิบัติได้แล้วเนี่ยผมผมไม่ใช่ไม่เชื่อนะผมเชื่ออยู่แล้วผมเป็นพุทธศาสนิกชนผมเชื่ออยู่แล้วผมเชื่อในหลักการปฏิบัติว่าปฏิบัติในแนวทางเนี้ยจะทำให้เราเอ่อไปสู่ในสิ่งที่หวัง นี่คือความเชื่อ
หน่วย
จริงเขาเป็นคนคิดดีนะทนวยอ่ะเขาเป็นคนคิด
ไม่ใช่ คือคืองี้หน่วยหน่วยเดี๋ยวฟังผมนะมันอาจจะเริ่มจากความเชื่อพื้นฐานแต่ความเชื่ออย่างเดียวมันเอาไปไม่รอดมันต้องมีหลักปฏิบัติที่หน่วยพูดไง
อืม
คือเราเถียงกันในหลักการแม้แต่ในสมัยพุทธกาลตามพุทธประวัติก็ยังเถียงกันไม่จบ
ต้องจริง ใช่หน่วย ไม่จบแล้วหน่วย
มันถึงมีนิกาย นิกรมีอะไรทั่วๆไปหมดไง
แล้ว จบแล้วไม่ตอนนี้จบแล้วคือหลักการในการบรรลุธรรมเนี่ยจบแล้ว
อืม
ที่ผมถึงพยายามบอกหน่วยไงว่าโสดาบันเนี่ย
คือคือเรามาแข่งกันปฏิบัติดีกว่ามาแข่งกันเถียงดีกว่าไหม
ในหลักผมเนี่ยคือหลัก ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ควรแข่งกันหน่วยแต่ว่าผมอ่ะอยากจะอยากจะปรึกษาไง
คือ เอา ปฏิบัติแข่งกันนี่มันได้ประโยชน์กว่าเรามาเถียงกัน
ไม่ใช่หน่วยหน่วยอย่าไปคิดว่าแข่งกันดิหน่วยตั้งสมาธิตั้งสติหน่อยเราไม่ได้แข่งกันเราแบ่งปันกันหน่วย
ในเรื่องตำรานะ เอา
อืม
เราแบ่งปันกันเราแลกเปลี่ยนกันหน่วยเพราะว่าหน่วยมีหน่วยมีหลักปฏิบัติใช่ไหมหน่วยมีหลักปฏิบัติมีวิธีการถ้าหน่วยหน่วยแนะนำผมได้ซึ่งเห็นต่างกันหน่วยแล้วคล้อยตามได้เนี่ยผมเคลิ้มมากแล้วนะผมเคลิ้มจนจะหลับแล้วเนี่ยเพราะผมง่วงแต่ว่าผมผมเห็นด้วยนะ
คือ คือ
กับสิ่งที่หน่วยพูดอะผมเห็นด้วยว่าเอ้ยคนเรามาต่างวิธีการแต่หลักการกับเป้าหมายเนี่ยมันไม่ต้องต่างกันได้ไหม
คือเป้าหมายเนี่ยในการ ในการปฏิบัติธรรมเนี่ยเป้าหมายสูงสุดเลยนะก็คือนั่นแหละแต่ว่าถามว่ามันมันจะได้เลยไหมล่ะมันก็ไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าท่านถึงบอกว่ามันถึงมีขั้นไง อ่ามันถึงไม่ขั้นมีศีลห้าศีลสิบศีลพระปฏิ
นั่นยังไง ผมถึงถามขั้นของหน่วยไงว่าโสดาบันเนี่ยมีอย่างอื่นไหมนอกจากตัดอารมณ์มีอย่างอื่นไหม
พระปฏิโมกข์ไง คือถ้าตามตำราผมผมผมไม่ไม่ไม่ตอบเพราะว่าผมก็บอกแล้วไงผมไม่ได้แต่ถ้าผมถามว่าในในแง่ของของการปฏิบัติอะไรก็คือถ้าเรา อะไรก็ตามแต่ถ้าเราตัดอารมณ์ได้ปัญหามันก็ไม่เกิด มันเกิดจากอารมณ์นั่นแหละ
นั่นไงก็คือ แล้วหน่วยตัดอารมณ์ได้หรือยังเอาจริงๆแล้วตัดอารมณ์ได้หรือยัง
คือคือในเรื่องของอารมณ์เนี่ยก็ผมถึงบอกไงว่าตัดได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่าเมื่อแต่มันไม่ใช่ถึงขั้นแบบ
นั่น
ถึงขั้นแบบพอมีอารมณ์แล้วถึงขั้นไปไปทำอะไรที่มันรุนแรงจนถึงขั้นเป็นผลร้ายกับตัวไง
อืมอืม
การที่เราอ่าถ้าถ้าเป็นถ้าผมย้อนไปในเรื่องอารมณ์ของผมนะ
อืม
ถ้าเป็นเมื่อสิบปีก่อนอ่าตอนนี้ผมอายุสี่สิบเอ็ดนะถ้าย้อนไปเมื่อสิบปีก่อนก็คือสามสิบเอ็ดย้อนไปอีกสิบห้าปีที่ห้าตอนนั้น
อ่า
รุ่นน้องฉันเหรอ
อารมณ์ แรงมาก
นี่เป็นรุ่นน้องฉันเหรอตะนวยเนี่ย
คือ คือถ้าอารมณ์สภาวะนั้นน่ะคือผมสามารถที่จะทำร้ายคนได้เลยถ้ามีสถานการณ์อะไรแต่วันนี้
นั่น เข้าใจเข้าใจ
วันนี้ผมสามารถพิจารณาแล้วว่าเอ้ยมันคุ้มได้คุ้มเสียเราจะเราจะทำมาทำไมเรามีวิธีการอื่นเยอะแยะณวันนี้คือมันจะไม่มีอารมณ์แบบนั้น
ใช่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 
นี่นี่
ผมถึงถามทนวยไงว่าทนวยทนวยไม่ได้ศึกษาแก่นแกนของพุทธศาสนาแต่ทนวยพยายามบอกว่าหนึ่งถ้าผมฟังมาทั้งหมดนะครูบาอาจารย์ของทนวยเนี่ยสามารถบรรลุธรรมขั้นสูงที่สามารถที่จะบอกได้ว่าใครเนี่ยอยู่ระดับไหนสอนแบบไหนทนวยก็เชื่อโดยที่หน่วยไม่มีแก่นไม่มีเกณฑ์ไม่มีกรอบ
อืม
ที่เป็นพุทธศาสนาแบบเถรวาททนวยก็จะพยายามด้อยค่าสิ่งเหล่านั้นว่าเฮ้ยมัน just ตำรา just หนังสือ just ตัวอักษรเอามาใช้ประโยชน์ไม่ได้แต่สิ่งที่ทนวยกำลังศึกษา
คือไม่ไม่ผมไม่เคยด้อยค่าตำรานะ แต่ผม
ไม่สิ่งที่ทนวยพูดมาตลอดไงเช่นผมถามทนวยว่าเกณฑ์ในการบรรลุโสดาบันอ่ะ
ทำ ไม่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 ผมผมไม่เคยพูดแบบนั้นผมไม่เคยพูดแบบนั้น
โดยบอกว่าแค่ตัดอารมณ์
ทำ
อ่าหน่วยพูดหน่วยพูด
คือผมไม่เคยบอกว่าตำราไม่ดีนะผมไม่เคยพูดอ่ะแต่ผมบอกว่าการที่เราอ่านแค่ตำราแล้วเราไม่
อืมอืมโอเค ยึดติดถือมั่น
ไม่ไม่ปฏิบัติเนี่ย
ไม่ใช่แล้วเรา
มัน มันไม่ใช่คือผมไม่เคยพูดเลยว่าตำราไม่ดีเอางี้เราเอา
แล้วในทางกลับกันถ้าเราปฏิเราเราปฏิบัติแล้วเราไม่
แต่ถ้า
หน่วย
ประเด็นแค่ว่านี่ก่อน
แต่ถ้าปฏิบัติไม่ยึดตามตำราก็เพี้ยนนะคะ
ไม่หน่วยหน่วย เออแล้วทำก็เพี้ยนเหมือนกันทำไงหน่วย
เออก็เพี้ยนนะคะคือคือตำราเนี่ยมันก็มาจากการปฏิบัตินี่แหละเราถึงปฏิบัติแล้วมาเขียนเป็นตำราแต่ถ้าปฏิบัติไม่อิงตำราก็เพี้ยนนะคะ
เอ่อเอาเงี้ยเงี้ยคือ คือตำราเนี่ย คือตำราเนี่ย ผมเข้าใจแต่ละตำราก็ต้องมาแยกเป็นหลักคำสอนอีกนะเพราะตำรา
นี่ไงแล้ว ก็พระพุทธเจ้าก็
เอาประเด็นที่บอกว่าผมด้อยค่าตำราก่อนผมไม่เคย
อ่า
เอางี้ประเด็นแรกก่อนไม่เคย
ไม่ใช่ หน่วยหน่วยไม่ได้ด้อยค่าตำราโดยตรงแต่หน่วยด้อยค่าตัวหนังสือหน่วยบอกว่าการยึดติดตัวหนังสือไม่ปฏิบัติเนี่ย
ไม่ไม่ผมไม่เคยด้อยค่าตัวหนังสือ นะถามว่าในหลักการปฏิบัติเนี่ยคือ
ใช่ไหม
คือในหลักการปฏิบัติเนี่ยบางทีนี่นะในในข้อศีลสมาธิแล้วก็ปัญญาเนี่ยข้อพวกเนี้ยเราไม่ต้องไปเปิดตำราหรอก มันมีอยู่ทั่วไป ครูบาอาจารย์ที่ไหนก็สอน
ไม่มีสมาธิอ่ะสมาธิอ่ะถ้าหน่วยปฏิบัติผิดหน่วยหลงเลยนะหลงแล้วเตลิดไปเลยนะผมถึงถามถึงเกณฑ์ไง
เขาเรียกอวิชชา
ถามถึงเกณฑ์ในการปฏิบัติไงว่าครูบาอาจารย์ที่หน่วยสมาทานนับถืออยู่เนี่ยเขาสอนอะไรผมอยากรู้ อย่างแค่โสดาบันแล้วบอกตัดอารมณ์ไม่พอหน่วยโสดาบันเนี่ยต้องละสังโยชน์สามสังโยชน์สามคืออะไรบ้างศีลปตปรามาสหน่วยรู้จักไหมวิจิกิจฉาหน่วยรู้จักไหมเรื่องของอะไรอะสักกายทิฏฐิอะความหลงผิดเห็นผิดว่า
อืม
เป็นของเราเนี่ยหน่วยรู้จักไหมหน่วยบอกตัดอารมณ์คำว่าตัดอารมณ์มันตื้นเขินเกินไปหน่วยผมสรุปอย่างนี้เลยผมไม่ได้ดูถูกครูบาอาจารย์หน่วยนะแต่ผมดูถูกว่าวิธีการสอนที่ไม่อิงกับ ข้อมูลหรือความรู้เชิงลึกเนี่ยมันทำให้หน่วยเพี้ยนหน่วยหลงหน่วยผิดได้ผมสรุปอย่างเงี้ย หน่วยไม่โกรธกันนะหน่วยตัดอารมณ์แล้วหน่วยไม่โกรธกันนะ
ไปแล้วอ่ะ
แล้ว
อ้าว ไปแล้วเว้ย เข้าไฮไลท์ทีไรเข้าไฮไลท์ทีไรทิ้งตูทุกที
ไม่ฟัง
เดี๋ยวเชื่อมใหม่ เชื่อมใหม่ดิ
พี่พี่เป็นไงล่ะ
เชื่อม
พี่กำลังเข้าได้เข้าเข็มไปเขาไปแล้ว Google แบตจะหมดหรือเปล่าพี่
โอ้โหกำลัง ไฮไลท์เลยสุดท้ายเลยเนี่ยคือกำลังแบบผมกล่อมงัดตบกลับเข้าเรือ
แล้วไม่ยอมคุยกับกี้ด้วยนะเขินหรือเปล่าไม่รู้
เนี่ยคือไฮไลท์ตรงเนี้ยผมไม่ได้คือผมต้องการให้เขาเห็นว่าวิธีการที่เขาพยายามเชื่อเนี่ยเขาเป็นคนเหมือนกับ อยากจะหาอะไรที่มันแตกต่างจากชาวบ้านเขาไงคนอื่นเขาทำแบบเนี้ยกูเป็นบกเด็กแบบอยากมีอยากมี
คือ
มีพลังวิเศษอ่ะเออก็เลยอยากแตกต่าง
ไม่แต่ชอบในความศรัทธาเขานะคือเขาเป็นคนศรัทธาอะไรและศรัทธาจริงนะเราก็ไม่รู้ว่าในความศรัทธาของเขาเนี่ยเขาไปเจออะไรมาเขาถึงศรัทธาได้ขนาดนี้และยอมพลีชีพขนาดนี้แต่คือถ้าเกิดว่า
โอ้ยน่ากลัวมาก
ก็ พูดไม่ถูกอ่ะ
เนี่ยคือคือมันต้องคุยแบบเนี้ยตะล่อมไปเรื่อยๆเพราะทุกทีละเราอ่ะก็ไปเหมือนตะคอกเขาอ่ะพอเราเปลี่ยนจากตะคอกมาเป็นตะล่อมอ่ะมันจะดีขึ้นพอตะล่อมไปเรื่อยๆผมจะเห็นแล้วว่าอ๋อเขาคิดอะไร
พี่เห็นว่าเขาเนี่ยอยากจะเล่าในมุมของเขาเนี่ยให้เราฟังค่อนข้างที่จะเยอะในมุมที่เขาอยากจะจะสื่อสารนะว่าเขาไปเจออะไรมาเขาไปเห็นอะไรมาแล้วเขาอยากจะให้เราเนี่ยสัมผัสได้แบบเขาอันนี้คือในสิ่งที่เขาอยากจะให้เรารู้สึกในเสียงที่เขาสั่นๆนะไม่ใช่ว่าเขาสั่นหรือว่าเขาตอบไม่ถูกนะแต่เขาตื่นเต้นในการที่เหมือนเหมือนเขาภูมิใจอะภูมิใจว่าในสิ่งที่เขาเจอหรือว่าในสิ่งที่เขาเรียนรู้มาหรือเขารับทราบมาจากจากอาจารย์เขาเนี่ย
อืม ตื่นเต้นมีคนฟัง เออมีคนฟัง
มันเป็นแบบไหนอันนี้คือเข้าใจความรู้สึกเขานะที่ที่ที่เขาเขาเล่าอ่ะมันเหมือนคนแบบเหมือนเหมือนเด็กอยากเล่าอ่ะอยากเล่าไปเจออะไรใหม่ๆมาแล้วอยากเล่าอะไรเงี้ยพอถามว่าเอาแล้วลูกเป็น
เพราะนั้น คราวหน้าเอาใหม่นะคราวหน้าเดี๋ยวตะล่อมตะล่อมค่อยๆแกะ
<laughs> เป็นลูกเขาจริง
คำนวณอายุ
ค่อยๆแกะไปเรื่อย
ว่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาเจอน้องไนท์ตอนยี่สิบสี่ยี่สิบห้าใช่ไหมจำได้ไหม
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าตอนนี้เขาสี่สิบเอ็ด
เออ
สี่สิบเอ็ดหรือสี่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดปีครับสิบเจ็ดปีที่แล้ว
สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดรุ่นน้องรุ่นน้องในแม่อีกนะคะรุ่นน้องอีกนะนะ
สิบเจ็ดปีที่แล้วจะไปเจอยังไงวะในในแปดขวบ
ไปเจอยังไงสิบเจ็ดปีที่แล้วเขาเกิดหรือยัง
น้องไนท์ก็ใช่ไงกำลังคำนวณอายุน้องไนท์อยู่มันใช่เหรอวะ มันใช่เหรอ ไม่ใช่
ผมบอกแล้วว่าโลกโลกนี้มันอยู่ยากพออากาศร้อนมากขึ้นมันก็เกิดอะไรแปลกๆขึ้นเยอะ
ไปแยกย้ายเขาไปแล้ว
แม่งกำลังจะเข้าไฮไลท์เลยเมื่อกี้ผมโอ้โหกล่อมเขาตั้งนานตบกลับเข้ามาไฮไลท์ก็คือสรุป
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไปเลย
ง่ายๆคือเขาเนี่ยเออถือว่าการยึดถือในหนังสือตำราอักษรเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรเป็นควรจะต้องปฏิบัติแต่ปฏิบัติโดยไม่ต้องไม่ต้องมีหลักหลักเกณฑ์อะไรหลักกูเขาว่าเนี่ยคือตัวเขาเนี่ยข้อสรุปทั้งหมด
อืม
เหนื่อย
ไม่คุยกับเราด้วยหยิ่งด้วยเราขึ้นมาจีบก็ไม่ไม่ยอมจีบเราด้วย
เคยเจอคุณนายแม่ไหมคะ
เขาเคยเจอค่ะเขาเคยเข้ามาในไลฟ์ค่ะแล้วเขาก็คุยดีนะคะคือคุยก็คุยดีค่ะคุยก็คุยปกติเขาก็อยากจะอธิบายในมุมมองของเขาแบบนี้แหละค่ะให้ให้ฟังกี้ก็คุยดีนะคุยดีกับเขาเหมือนกันแต่ว่าพอเหมือนประมาณแบบเราไปจีบเขาเยอะเราไปไปไปเล่นกับเขาเยอะเขาเขินหรือเปล่า ทนวยหัวเดือยปอของนายแม่ช่างน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ
ไปเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าที่มีคู่จิ้นแล้วนะคะ
อ่ะนอนนอน ใช่ครูจินขอบคุณมากที่ผมโอ้โหผมกล่อมเขาจนแบบ คือคนอย่างเงี้ยต้องให้เขาพูดต้องให้พื้นที่เขาพูดเราอย่าอย่าไปอย่าไปว่าเขาแต่ว่าทำไงให้เขากลับใจเนี่ยมันเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าทำได้คนเนี้ย ดูดื้อๆแบบเนี้ยแต่ว่าน่าทำได้แล้วก็ถ้าดึงเขาออกมาได้นะเดี๋ยวไอ้โครงสร้างของ
เนาะ จริงพี่
โครงสร้างของลัทธิเชื่อมจิตมันค่อยๆหายไปเพราะว่าตอนนี้โครงสร้างเนี้มันได้ใจเพราะว่ามันมีคนที่ว่าเหมือนกับรู้กฎหมายอ้างตัวเป็นนักผู้รู้กฎหมายเอามากฎหมายมาเล่นงานคนอื่นเนี่ยแต่ถ้าทำให้เขากลับใจนะจิตพื้นฐานเขาเนี่ยไม่ได้เลวร้ายนะ
ถูกถูก
ไม่ได้เลวร้ายเขาแต่ว่าเขาแค่เขาเรียกว่ามีความยึดติดยึดติดอะทิฏฐิของเขาสูงแล้วเขาเชื่อว่าอืม
ถูก ถูก อืม ในในมุมมองของกี้นะในมุมมองของกี้พ่อแม่แม่เขาก็ไม่ได้ว่ามีจิตใจที่ที่นี่นะแต่ตอนนี้เขาไม่รู้จะทำยังไงแล้วเขาก็ต้องสู้ไงใน
อืม
ใช่
ในในมุมบางมุมที่เราเคยได้ยินน่ะ เขาไม่ได้เป็นคนที่เลวร้ายนะในบางมุมที่ได้ยินมานะเออเพราะว่ามีคนที่เคยได้รับสิ่งดีๆจากเขาเหมือนกันแต่ทุกวันนี้ทำไมถึงพลิกแพลงมาเป็นแบบนี้อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงแบบว่ากลายมาเป็นคนแบบนี้กลายเป็นคนไม่น่ารักในสังคมแต่เมื่อก่อนเขาเคยน่ารักเราก็เลยอยากจะให้มุมมองที่เขาเคยน่ารักน่ะ ให้กลับมาอย่างน้อยก็เงียบอย่างน้อยก็ไม่ต้องมาตอบโต้อย่างน้อยก็อยู่ในมุมของตัวเองแล้วก็ไม่สร้างปัญหากี้ว่าก็ก็น่าจะน่ารักแบบเดิมเนาะ
มันยากอันนี้เขาเรียกว่าภาวะธาตุไฟเขาแทรกอะถ้าใครดูหนังจีนนะโหไปฝึกวิชาแล้วก็ตีกลับเพราะว่าไปเจอครูอาจารย์ผิดอ่ะ
อืม อืม อืมเพี้ยนเนี่ยเป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์กี้สอนไว้นะว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออวิชชาคือการหลงหลงเข้าไปในสิ่งที่เราเห็นคือต่อให้เห็นก็ให้ให้ให้คิดไปเลยว่ามันไม่จริงต่อให้เราเห็นให้บอกไว้เลยว่ามันไม่ใช่แล้วเราจะไม่ไปหลงไม่อยากไปเห็นแต่ในสิ่งที่เขากำลังทำคือเขาพยายามทำให้มันเห็นว่ามันมีจริงว่ามันเกิดจริงว่ามันเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้จริงนั่นแหละค่ะน่ากลัวมากน่ากลัวมากในสิ่งที่เขาเขากำลังจะสอนอยู่ทุกวันนี้น่ากลัวนะคะหลงอย่างหนักหน่วง
อืม เพี้ยนเลยไม่ทันเลย นะ คือวิธีที่คุยกับเขาเนี่ยมันไม่ใช่การสอนแต่ปกติมันต้องใช้การ coaching การ coaching คือการตั้งคำถามนำให้เขาแบบว่าเออ ได้คิดอ่ะพอเขาคิดคิดเองเขาแล้วเขาจะจนจนแต้มตัวเขาเอง ว่าเฮ้ยกูตอบอะไรไปวะกูจะพลาดกูจะผิดแล้วตอนหลังๆเขาเริ่มตั้งหลักตั้งหลักแต่ว่าตอบไม่ถูกก็ หนีเลย
ไปเลย